ผมก็โอ้ก่อนผมจะนิ่งผมก็เคยเปรี้ยวมาก่อนครับ
นี่นี่ใช่ใช่
ไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิสมัยหนึ่ง
ว้าวุ่นเลยใช่ป่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ผมตกใจเลย
เห็นนะเห็นไหม
ก็เลยแบบบอกเลยก็ว้าวุ่นเลย
ต้องระวังต้องระวัง
อุ้ยเขาไม่ธรรมดา
ความจริงฮอตมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ก็ไม่นะครับปกติ แต่ว่าก็ก่อนจะนิ่งมันก็กิ้งมาก่อนจริงครับ
ไม่ เพราะว่า
กว่าจะนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อน
กว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนเฮ้ยจดจดจดเฮ้ยจดวะจดวะ
ก็เนี่ย
อุ้ย
พอเพลงท่าทองซาวเพลงท่าทองซาว
อุ้ย
อ๋อเหรอ
กว่าจะนิ่งก็ต้องกิ้งมา
ยังโอมยังโอม
อ๋อเหรอดี
อุ้ย เขารู้หมดเลยอะ
รู้หมดเลย
<laughs> ยัง
นึกว่ารุ่นเดียวกัน
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> เราต้องวัยรุ่นตลอดเวลา
เฮ้ยผมละลายแล้วว่ะ
ก็ ยิ
ผมตัวย้วยเลยอ่ะอาจารย์
่งโบเตอร์ใช่ไหมอายุ18ขึ้นโบสถ์ใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาก็อ่ยากจะรู้ว่าเขาอยากจะต้องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการกินอาหารอะไรพวกนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เขา
ใช
อืม
ชอบอะไรกันอยู่แล้วผมก็เป็นคนชอบฟังเพลงก็รู้สึกว่าเพลงดี
อ่า <laughs> เดี๋ยวโอเคฮะอย่างที่ว่าไปตะกี้ไม่
กว่าจะนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อน